สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S TARot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 สำหรับคนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยตัวของคุณนะคะไม่ค่อยแยแสในเรื่องความรักสักเท่าไหร่เลย มันเหมือนกับตัวคุณเนี่ยได้ผ่านความรักที่มันเจ็บปวดมาหรือว่าผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีกับความรักมา มันก็เลยทำให้คุณสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยการอยู่กับตัวเอง คุณได้เรียนรู้ว่าไม่มีอะไรที่มันจะดีไปกว่าการรักตัวเองอีกแล้วนะคะแล้วพอคุณคิดได้แบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณไม่ขวนขวายการมีความรัก คุณคิดว่าการมีความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้ามันจะมีความรักเข้ามา คุณก็พร้อมที่จะเปิดแขนรับมัน แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีความรักเข้ามา คุณก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เป็นไร คุณก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตได้แบบมีความสุข มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่เชื่อไหมว่าในตอนที่คุณเนี่ยไม่ได้แยแสไม่ได้ขวนขวายการมีความรัก มันกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลเนี่ยเขาจะส่งใครบางคนที่เหมาะสมกับคุณ จะส่งใครบางคนที่เป็นของคุณจริงๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะมีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะได้เจอกับคนที่ดีคนหนึ่งนะคะคนคนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะ เป็นคนที่มีความคิดความอ่านกว้างไกล แล้วก็เป็นคนที่แบบสงบมากๆ ทำให้เวลาที่ได้คุยกันหรือว่าเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆเขาอะ ทุกคนจะรู้สึกสงบใจ จะรู้สึกปลอดภัยที่มีเขาอยู่ข้างๆคอยให้คำแนะนำหรือว่าคอยไกด์ว่าควรที่จะเดินไปทางไหนดีอะนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะ เป็นคนที่เก่งในหลายๆเรื่องนะคะ มักจะมีอาชีพมากกว่า1อาชีพ ยกตัวอย่างนะ ถ้าสมมติว่าเขาอะเป็นนักบิน เขาก็สามารถเป็นหมอได้ หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวได้ในเวลาเดียวกันนะคะ คือเป็นคนที่จะไม่ได้ทำอาชีพอยู่แค่อาชีพเดียว จะเป็นคนที่ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน และสามารถที่จะหารายได้เข้ามาได้ในหลายๆด้านนะ แล้วทำให้ตัวของเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆในเรื่องของการเงิน แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งเลยนะ กับการที่จะ สร้างอนาคตของตัวเองให้มันดีอะนะคะ คนคนนี้เป็นคนขยัน ทำยังไงนะ เขาก็รุ่งเรืองนะคะ การเข้ามาในชีวิตของคุณของคนคนนี้เนี่ย เข้ามาได้เพราะจักรวาลส่งเขามาจริงๆนะ หลายๆคนนะคะ คุณเองเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสไปขอพรนะคะ อาจจะได้มีการแบบไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เนาะว่าเราเนี่ยอยากที่จะได้เจอกับคู่ดีๆ คู่ที่จะสามารถเข้ามาส่งเสริม เข้ามาช่วยเหลือเราได้ บอกเลยนะคะว่าจักรวาลเนี่ยส่งมาให้ถึงที่แล้วนะคะ คนคนนี้เนี่ยถ้าได้เข้ามาในชีวิตของคุณบอกได้เลยนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ อาจจะใช้เวลาค่อนข้างช้านิดนึงในการพัฒนา แต่มันจะเป็นความมั่นคงที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากๆ แล้วก็เขาเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยมากๆในตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ด้วย ไม่ว่าจะในสถานะอะไรก็ตามแต่ เขาจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ จะทำให้คุณรู้ว่าความรักดีๆมันยังมีอยู่บนโลกนี้นะคะ ตัวของคุณน่ะไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไล่ตามความรักเลยนะ คุณน่ะตอนนี้ไม่ได้อยากที่จะวิ่งไล่ตามความรักอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพอคิดถึงไปในอดีตอย่างเงี้ยนะคะ ในตอนที่คุณเนี่ยยังอยากที่จะมีความรักอะเราเชื่อนะว่าคุณได้เจอกับคนที่คุณเคยอยากเจอมากๆแล้วนะคะ เขาอะกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วจะทำให้คุณรู้สึกว่าการรอคอยของคุณอะมันคุ้มค่าที่สุดเลยนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Purity คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเขามี intention ที่ดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะ เขามีความบริสุทธิ์ใจมากๆเลยที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ แล้วก็เข้ามาสานต่อความสัมพันธ์กับคุณ Release your ex นะคะ ตัวของคุณเนี่ยหลายๆคนเนาะเจอกับประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยในเรื่องความรักมาจากคนเก่าๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าที่เขามีความ toxic มากๆ หรือว่าเขาได้มีการหลอกลวงคุณเอาไว้ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะว่าอยากให้คุณเนี่ยลืมไปซะเถอะคนที่ไม่ดีนะคะ คนที่ดีเนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วเขาจะทำให้คุณลืมทุกๆคนที่คุณเคยเจอมาเลย It is safe for you to love แล้วก็ flirt ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยในการที่จะมอบหัวใจให้กับเขานะคะ แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนมากๆว่ามันมีการจีบกันนะคะ มันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองอะว่า เอ๊ะ นี่เขากำลังจีบเราหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นแค่พี่น้องกันนะคะ มันจะไม่ทำให้เราสงสัยเลย เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีความชัดเจนมากๆ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความคลั่งรักมากๆเลยนะจากฝ่ายคุณ เพราะจากไพ่นะคะ เรามองเห็นว่าคุณเนี่ยใส่ความพยายามมากๆเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตาม เป็นฝ่าย provide อะคือไม่ว่าคนคุยของคุณเขาอยากที่จะทำอะไร หรือว่าอยากที่จะไปไหน คุณพร้อมที่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อเขานะคะ คุณพร้อมที่จะ support คุณพร้อมที่จะนั่งข้างๆเขา ในขณะเดียวกัน ตัวของคุณน่ะ ไม่ได้ใส่ใจชีวิตของตัวเองเลย คุณพยายามมากๆเพื่อตัวคนคุยของคุณ จนคุณลืมไปว่าคุณเองก็มีชีวิตของตัวเอง หลายๆคนน่ะมัวแต่ใช้เวลากับคนคุย จนลืมที่จะเอาเวลาไปใช้กับคนในครอบครัวของตัวเอง หรือว่าลืมที่จะใช้เวลากับสัตว์เลี้ยงของตัวเอง เพื่อนของตัวเอง จนทำให้คนรอบข้างของคุณน่ะ เขาก็ออกแนวตั้งคำถามเหมือนกันนะว่า เออ ทำไมคุณหายไป เขาคิดถึงคุณกันมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงของคุณนะ ที่เขารู้สึกว่าเขาอะไม่ได้รับเวลาจากคุณมากพอ และเขารู้สึกน้อยใจนะคะ เรามองว่าในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้หันกลับมา แล้วก็ได้มา realize กับตัวเองว่าคุณน่ะทุ่มเทมากจนเกินไปกับความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำนะคะ มันเหมือนกับบางคนน่ะออกแนวเหมือนยังไงดีอะมันจะมีเหตุการณ์ยกตัวอย่างนะคะ เราทำงานพลาดหรือว่าเราอะได้ไปใช้เวลากับคนในครอบครัว แล้วมันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งจากคนที่เรารักมากๆ ที่เขาทำให้เรารู้สึกผิดอะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาทำไมเราละเลยความรู้สึกของเขาเนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะให้เวลากับตัวคนคุยของคุณแบบบ้าคลั่งได้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ตอนนี้คุณต้องหา balance คุณต้องหาสมดุลให้เจอว่าการที่จะมีคนคุยอยู่ในชีวิต แต่ว่า คุณก็ยังสามารถที่จะดูแลครอบครัว ดูแลคนที่เขารักเราอะคนอื่นๆในชีวิตของคุณได้ มันต้องทำยังไง คือคุณต้องเรียนรู้ตรงนี้นะคะ ในช่วงนี้ แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยเองก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยมันมีความตึงมากจนเกินไปจากฝ่ายคุณที่วิ่งไล่ตามเขามากจนเกินไป ยอมเขามากจนเกินไป จนไม่มีความเป็นตัวเองเลยอะ่ะ มันเหมือนกับคนคุยเองเขาก็รู้สึกว่า คุณน่ะเหมือนตามใจเขามากๆ ไม่ว่าเขาต้องการอะไร คุณจะให้เขาจนหมด จนทำให้เขาเองก็รู้สึกว่า เขาก็ได้ใจเหมือนกันนะคะ ในตอนนี้เนาะ ก็มันก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับจูนกัน แต่ว่าก็อยากฝากเอาไว้ให้คิดนะคะว่ายังไงเราก็ต้องพยายาม balance ชีวิตของตัวเองให้ดีนะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ balance ให้ดีอย่างเงี้ย มันก็จะมี Impact กับชีวิตของเรา ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ ตัวคนคุยของคุณนะ คนคนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีมีนก็ได้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้เป็นไพ่ Balance เนี่ยดูสิ ตอนนี้ชีวิตของคุณอะมันไม่มี balance เลย มันมีแต่ความ extreme อะคือเราทุ่มให้กับคนคุยแบบสุดขั้ว แต่ว่าเราลืมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่รักเราอย่างแท้จริง อย่างคนในครอบครัวสัตว์เลี้ยง หรือว่าเพื่อนๆของเรานะคะ Healing Family Issues แล้วก็ Finances and Career มันถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณเนี่ยจะต้องหันกลับมาโฟกัสกับหน้าที่การงานของตัวเอง หันมาโฟกัสกับเป้าหมายที่ตัวเองมีเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในอนาคต หรือว่าหันกลับมาใส่ใจคนที่อยู่ที่บ้านนะคะ สนใจสัตว์เลี้ยงของคุณ สนใจเพื่อนๆของคุณบ้างนะ อย่าเพิ่งสนใจเรื่องของความรักมากจนเกินไป จนทำให้เราเนี่ยไปตัดขาดคนอื่นๆที่เขารักเราอย่างแท้จริง Soulmate ขอให้คุณรับรู้นะคะว่าถ้าคนมันเป็นคู่กันอะยังไงมันก็เป็นคู่กัน ต่อให้คุณเนี่ยจะรักษาระยะห่างออกมาอีกนิดหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าคนคนนี้จะหลุดมือไปจากคุณนะคะ ถ้าเขาเป็นคู่ของเราจริงนะ ถ้าเราจะต้องรักษาระยะห่าง เขาอ่ะจะต้องเป็นฝ่ายที่วิ่งเข้ามาหาเรานะคะ อยากให้จำไว้นะตรงนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่มันสำคัญมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ในตอนนี้นะคะจากไพ่เนี่ยตัวคนรักของคุณเขารู้สึกน้อยใจในตัวคุณมากๆเลยนะ มันเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยช่วงเนี้ยโฟกัสไปกับในเรื่องของการงานกับในเรื่องของการหาเงินมากเป็นพิเศษ จนทำให้คุณละเลยความรู้สึกของคนรักของคุณนะคะ ตัวคนรักของคุณเนี่ยเขาอยากที่จะให้คุณแสดงออกในเรื่องของความรู้สึก อยากให้คุณบอกรักเขา อยากให้คุณมีความโรแมนติกให้มากกว่านี้ เพราะทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับคุณขาดตรงนี้ไปอะนะคะ เขารู้นะว่าคุณรักเขารู้ว่าคุณพยายามนะคะ ในการที่จะทำเรื่องของฐานะทำในเรื่องของความมั่นคงให้มันดีขึ้น แต่ว่าเขาก็อยากให้คุณเนี่ยใส่ใจในเรื่องของเขาให้มากกว่านี้นะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะมันก็ยากมากๆเลยสำหรับเขานะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขากำลังพยายามเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ฝ่ายเดียว เขาไม่อยากที่จะเป็นคนที่ต้องพยายามพุชความสัมพันธ์ให้ไปต่อข้างหน้านะคะ เขาสามารถอดทนได้นะ แต่ว่า อยากที่จะเห็นคุณเนี่ยทำงานหนักมากกว่านี้ในความสัมพันธ์นะคะ ตัวคนรักของคุณนะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ตัวคนรักของคุณน่ะ เขาไม่ใช่คนที่พูดเยอะสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ต่อให้มีเรื่องที่ไม่สบายใจ เขาก็เก็บเอาไว้ในใจของเขาอะจนกว่าที่เขาจะระเบิดมันออกมา แต่ถ้าสมมติว่าไม่ระเบิดออกมาเนี่ย เขาก็ยังเก็บอย่างเงี้ยต่อไป เพราะเขากลัวมากๆเลยว่าการที่เขาจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจของเขาออกมาเนี่ย มันจะเป็นคอนฟ lict นะคะ เนี่ยดูสิเป็นไพ่5ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ คนคนนี้เขากลัวมากๆเลยว่าจะทะเลาะกับคุณ แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยมันแย่ลงไป เพราะเขาแคร์ความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ คนคนนี้รักคุณมากๆ แล้วก็เขาสามารถที่จะเสียสละหลายๆอย่างในชีวิตของเขาได้เพื่อคุณนะ เกิดมาเนี่ยเหมือนกับเขายอมคุณมากที่สุดแล้วอะไม่มีใครเลยที่เขาจะยอมได้ขนาดนี้มาก่อนนะคะ แต่ว่าเพื่อคุณแล้วต่อให้เขาจะต้องเสียสละหน้าที่การงาน ต่อให้เขาจะต้องแบบเสียสละชีวิตความสุขอะไรอย่างเงี้ย เขาก็สามารถทำได้ มันก็เลยทำให้เขาเองก็ค่อนข้างคาดหวังเหมือนกัน ที่จะเห็นคุณทำในรูปแบบเดียวกัน อยากให้คุณเสียสละความสุขของคุณ หรือว่าอยากให้คุณเสียสละบางสิ่งบางอย่างในชีวิตบ้างเพื่อเขาอ่ะ เขาอยากที่จะเห็นตรงนี้นะคะ เหมือนกับ ความต้องการของคนสองคนที่มันค่อนข้างต่างกันมากๆ เรามองว่าคุณเนี่ย ภาษารักของคุณมันคือการสร้างความมั่นคงให้ มันคือการที่ให้อยู่แบบสุขสบายนะคะ แต่ว่าตัวคนรักของคุณเนี่ยเขามีความ emotion มากกว่า มันก็เลยทำให้เขาอะอยากที่จะได้ในเรื่องของการบอกรัก อยากที่จะได้ในเรื่องของการแสดงออกถึงความรักแบบโรแมนติกอย่างเงี้ย ต้องพยายามคุยกันให้มากๆนะคะ ต้องพยายามสื่อสารแล้วก็ต้องจูนกันอยู่ตลอดเวลานะ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันถึงจะไปต่อได้แบบ smooth มากกว่านี้ แต่ที่เห็นจากไพ่นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่เนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เน้นความสม่ำเสมอ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้มากกว่า เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Desire ตัวนี้นะคะบอกเราบอกว่าตัวคนรักของคุณเนี่ยเขาอะเป็นคนโรแมนติกมากๆเลยนะ บางทีเขาอยากที่จะอยากกอด อยากที่จะหอมคุณในที่สาธารณะอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณเองก็ชอบดุเขาชอบบอกเขาเฮ้ยทำแบบนี้สิอายคนอื่นเขาอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาก็รู้สึกแอบแย่นะที่คุณทำแบบนี้กับเขาอะนะคะ เขาอยากที่จะแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ เขาก็เลยทำแบบนั้น แต่ดูเหมือนกับคุณจะไม่ค่อยชอบภาษารักของเขาสักเท่าไหร่ Religious factors นะคะ คุณสองคนเนี่ยเติบโตมาจากสภาพแวดล้อมที่มันต่างกันมากๆเลยอะ มันก็เลยทำให้ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากัน ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ว่าภาษารักของแต่ละคนคืออะไร แล้วก็จะทำยังไง เพื่อที่จะแสดงออกให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นถึงความรักได้ชัดเจนกว่านี้ Deception หลายๆ ครั้งที่คุณกับคนรักมีปัญหากันต่างฝ่ายต่างก็เก็บความรู้สึกหรือว่าเก็บความรู้สึกไม่แฮปปี้เอาไว้อยู่ข้างใน โดยที่ไม่มีการพูดออกมาหรือว่าไม่ได้มีการพยายามเคลียร์ใจกันนะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคุณคิดว่าการที่เราเก็บปัญหาเอาไว้ หรือว่าการที่เราเนี่ยพยายามที่จะไม่ทะเลาะกัน มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดี แต่ว่าบางทีอย่างเงี้ยการที่เราเก็บปัญหาเอาไว้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้มีการแก้ไขปัญหา มันก็อาจจะเป็นการสร้างปัญหาอย่างหนึ่งก็ได้ในอนาคตที่มันใหญ่มากๆ จนบางทีอาจจะสายเกินไปในการที่จะแก้นะคะไพ่อยากให้คุณเนี่ยพยายามที่จะเคลียร์ใจกันให้ได้มากนะ เวลาที่เรามีเรื่องที่ไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องที่เราคิดว่าเป็นปัญหา อย่าพยายามที่จะซุกปัญหาเอาไว้ใต้พรม Very soon นะคะ มันถึงเวลาแล้วเนาะว่าปัญหาระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยสมควรที่จะถูกคลี่คลายนะคะ ต้องมีการเปิดอกคุยกันอะคุณสองคนจำเป็นมากๆเลยนะ เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากที่จะเตือนนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลัง ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ